เรากลับมาที่เปิดประเด็นกันหน่อยคุณผู้ชมครับวันนี้กรมชลประทานออกประกาศเตือนหลายวันแล้ว สองสาม วันที่ผ่านมาให้พื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาเจ็ดจังหวัดตอนล่างต้องรับมือกับน้ำท่วมขณะเดียวกันก็มีข่าวออกมาคุณผู้ชมครับว่าจะมีน้ำท่วมหนักในพื้นที่โดยเฉพาะวันที่แปดจริงหรือเปล่าหลังจากสองเขื่อนใหญ่นั้นมีการปล่อยน้ำลงมาตอนนี้เดี๋ยวผมจะพูดคุยสัมภาษณ์สดกับคุณเลิศชัยศรีอนันต์ตอนนี้อยู่ในสายกับผมแล้วเดี๋ยวต่อสายมาเลยครับคุณเลิศชัยศรีอนันต์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานตอนนี้คุณเลิศชัยอยู่ในสายกับผมแล้วครับสวัสดีครับคุณเลิศชัยครับ สวัสดีครับคุณเลิศชัยครับอ่ะไม่เป็นไรสายหลุดเดี๋ยวตอบมาใหม่เพราะว่าคุณผู้ชมครับตอนนี้หลายพื้นที่โดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมในพื้นที่จังหวัดอยุธยากลับกลายเป็นว่าตอนนี้แทบจะลอยคอกันแล้วคุณผู้ชมครับเพราะว่าน้ำท่วมท่วมขนาดไหนตอนนี้ระดับต่ำๆคือแค่เอวแต่คาดว่าน่าจะถึงคอแล้วก็เลยศีรษะไม่ซ้ำไปเพราะตอนนี้มวลน้ำเหนือก้อนแรกไหลถาโถมลงมาเพราะว่าตอนนี้สองเขื่อนหลักอย่างเช่นเขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็อีกหนึ่งเขื่อนนั้นกำลังไหลปล่อยน้ำอย่างต่อเนื่องตอนนี้คุณเลิศชัยศรีอนันต์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานอยู่ในสายกับผมแล้วสวัสดีครับคุณเลิศชัยครับ
สวัสดีครับ
ครับผอ.เลิศชัยครับตอนนี้ต้องถามก่อนเลยว่ามวลน้ำที่บอกว่าเตือนเจ็ดจังหวัดลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างตอนนี้มวลน้ำไปถึงไหนอย่างไรแล้วครับก้อนแรก
เอ่อมวลน้ำก็จริงๆตอนนี้ก็ยังเป็นมวลน้ำก้อนเดิมนะครับ
ครับ
มวลน้ำก้อนเดิมที่เกิดจากฝนตกเอ่อเนื่องจากพายุลาอีแล้วก็ฝนตกหนักในช่วงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ครับผม
เอ่อน้ำตอนนี้ที่มาถึงนครสวรรค์เนี่ยก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ นะครับลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วก็มารวมกับน้ำจากแม่น้ำสแกกรังอีก
ครับ
เอ่อสองร้อยเก้าสิบนะครับแต่ณตอนเมื่อเช้าเนี่ยสองร้อยเก้าสิบแต่ตอนนี้ลดลงมาเหลือประมาณร้อยกว่าแล้ว
อ๋อครับ
น้ำจำนวนนี้รวมกันแล้วก็จะวิ่งมาที่เอ่อหน้าเขื่อนเจ้าพระยา
ครับ
กรมชลประทานก็แบ่งน้ำบางส่วนเนี่ยออกไปทางเข้าทางระบบฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกประมาณสามร้อยกว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ครับ
น้ำส่วนที่เหลือเราก็ระบายผ่าน เขื่อนเจ้าพระยามาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ก็ประมาณ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยครับก็เริ่ม สองพัน ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับก็ปัจจุบันก็ยังทรงอยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็พอผ่านเขื่อนเจ้าพระยามาก็จะมีบริเวณที่ได้รับผลกระทบก็คือที่ท่วมเดิมๆเมื่อเราระบายมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับก็คือตลาดแสงนาพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำของผงเพงพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำของบางบานครับก็จะมีทั้งหมดสามที่ครับ
ครับ
แล้วก็การระบายน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสองพันยาวไปตลอด
ครับ ส่วนเขื่อนป่าสักล่ะครับในเรื่องของทั้งเขื่อนป่าสักรวมถึงเขื่อนเจ้าพระยาทั้งสองเขื่อนเนี่ยจะปล่อยพร้อมกันเลยไหมฮะ
ทีนี้ เอ่อปกตินี่เขื่อนป่าสักนี่มีน้ำเข้าเราก็ระบายทุกวันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ในช่วงที่ สัปดาห์ก่อนเนี่ยที่มีปริมาณน้ำมีฝนตกเยอะๆแถวเพชรบูรณ์นะครับก็มีปริมาณน้ำไหลลงเขื่อนป่าสักเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับก็ตัวเขื่อนป่าสักเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเหลือปริมาณพื้นที่เก็บกักอยู่ประมาณเอ่อร้อยร้อยหกสิบกว่าล้านนะครับ
ครับ
ร้อยหกสิบกว่าล้านเพราะฉะนั้นเอ่อแต่ว่าเดิมทีเนี่ยเมื่อเมื่อวานก่อนเนี่ยเราระบายอยู่วันละยี่สิบล้าน แล้วก็พออินโฟไหลลงมาก็ประมาณห้าสิบกว่าล้านเนี่ยหากลบกบหนี้แล้วมันจะมีน้ำค้างอยู่หน้าเขื่อนเนี่ยประมาณวันนึงยี่สิบกว่าล้าน
โอ้โห
นะครับก็ทำให้น้ำน้ำหน้าน้ำน้ำในเขื่อนป่าสักเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งถ้าทิ้งไว้ลักษณะแบบนี้
ครับ
ประมาณไม่ถึงสิบวันเขื่อนป่าสักก็จะเต็มนะครับ
อืมครับ
ทีนี้ในทางปฏิบัติเนี่ยเพื่อถ้าเขื่อนเขื่อนป่าสักเต็มเนี่ยพอเวลาน้ำไหลลงเขื่อนเท่าไหร่เราก็ต้องระบายเท่านั้นนะครับ
อืมครับ
ซึ่งในปีปกติที่เคยผ่านๆมาเนี่ยช่วงที่น้ำไหลลงเขื่อนป่าสักสูงสุดเนี่ยก็ประมาณวันหนึ่งห้าสิบกว่าล้านหรือถ้าคิดเป็น อัตราการไหลก็ประมาณเกือบเกือบหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งถ้าถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนี้มันก็ยังมีผลกระทบข้างล่างค่อนข้างเยอะนะครับกรมชลประทานก็เลยขอเพิ่มการระบายน้ำจากเขื่อนป่าสัก ที่วันละยี่สิบล้านเป็นสี่สิบล้านหรือถ้าคิดเป็นอัตราการไหลก็สี่ร้อยหกสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับตัวนี้มารวมกับน้ำที่ไหลจากคลองชัยนาทป่าสัก
อืม
รวมแล้วก็ประมาณหกร้อยกว่าลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีวิ่งมาถึง หน้าเขื่อนพระรามหกนะครับกรมชลประทานก็จะก็จะรับน้ำบางส่วนเนี่ยลงทุ่งฝั่งตะวันออกตอนล่างผ่านคลองระพีพัฒน์นะครับ
ครับผม ครับ
แล้วก็ส่วนที่เหลือเราก็ระบายผ่านเขื่อนพระรามหกลงมาไปเจอกับแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อไหลลงทะเลในตรงนี้เราจะคุมปริมาณน้ำที่ผ่านเขื่อนพระรามหกเนี่ยไม่เกินหกร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
อื ม ครับผม
ซึ่งเอ่อถ้าถ้าถ้ามีถ้าเราระบายถึงเจ็ดร้อยนะครับบริเวณที่จะมีปัญหาก็คืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแต่ในกรณีที่เราระบายมาขนาดนี้หกร้อยก็ยังไม่มีผลกระทบเพียงแต่ว่าเราก็ต้อง แจ้งให้ประชาชนเนี่ยเขาเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์นิดนึงเผื่อมีฝนตกอะไรอะไรแถวๆนั้นเกิดมีน้ำท่าออกมานะครับ
ครับผม ครับผม
จึงเป็นที่มาของหนังสือแจ้งเตือนทั้งสองฉบับครับ
ครับผมขณะเดียวกันตอนนี้หลายพื้นที่ก็รับมือกันเต็มที่โดยเฉพาะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปีนี้จะเหมือนกับปีห้าสี่หรือเปล่า
อ๋อไม่เหมือนแน่นอนครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยปีห้าสี่นะณเวลาเดียวกันเนี่ยปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ย
ครับ ครับ
ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
โอ้ครับ
แต่แต่น้ำวันนี้เราระบายมาแค่ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเองครับเกือบครึ่งนะเกือบครึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเอ่อก็จะไม่มีผลกระทบเหมือนปีห้าสี่แน่นอนครับ
ท่านครับขณะเดียวกันวันที่แปดที่บางคนมีการคาดการณ์นะครับว่าวันที่แปดน่าจะวิกฤตที่สุดเพราะว่าน้ำนั้นค่อนข้างที่จะไหลมาเต็มที่ละมารวมกันกองกองใหญ่เลยทีเดียวตรงนี้มีข้อมูลเท็จจริงอย่างไรครับวันที่แปดตุลา
ที่ที่มานะครับจริงๆเมื่อประมาณวันจันทร์เนี่ยฮะ
ครับ
ที่กรมชลประทานเนี่ยจะมีประชุมคณะอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำนะครับ
ครับ
ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำเนี่ยมาประชุมกันประมาณสิบหน่วยงาน ก็พิจารณากันตั้งแต่เรื่องน้ำบนฟ้าก็โดยกรมอุตุแล้วก็สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำของดอกเตอร์ระยนต์นะครับ
ครับ
ทั้งสองหน่วยงานเนี่ยวิเคราะห์ออกมาแล้วว่า ช่วงวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่สองพฤศจิกายนกันยาถึงวันที่สองตุลาคมเนี่ยร่องความกดอากาศต่ำเนี่ยจะเลื่อนไปภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนก็จะทำให้มีฝนตกในในบริเวณดังกล่าวเนี่ยเยอะคล้ายๆสัปดาห์ที่แล้วครับที่มีฝนตกมากนะครับ
ครับ อ๋อครับ อ๋อครับครับ นะฮะ
ก็กรมชลก็เลยหยิบตัวตัวเลขฝนนี้มาคำนวณ ว่าถ้าฝนตกแบบนั้นเนี่ยปริมาณน้ำท่าที่จะเกิดขึ้นเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ก็ได้สรุปออกมาว่าจะมีปริมาณน้ำสูงสุดที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในวันที่หก
อ๋อ ครับ
ตุลาคมเนี่ยประมาณ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเองครับ
ครับผม
ซึ่งถือว่าไม่เยอะนะครับแล้วก็มารวมกับ
อ่าไม่เยอะฮะ
มารวมกับ น้ำจากสแกกลางซึ่งคาดว่าก็จะเพิ่มจากปัจจุบันเนี่ยไปเป็นประมาณ สี่ร้อย
ครับ
รวมสองอันก็ประมาณเอ่อ สองพันหกร้อย นะครับ
ครับ
สองพันหกร้อย เนี่ยวิ่งมาถึงหน้าเขื่อนเจ้าพระยากรมชลประทานที่จะใช้ระบบ ชลประทานฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ รับน้ำไปบางส่วนก็จะคงระบายการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยามาก็อยู่ในราวๆ สองพัน หรือ สองพัน นิดๆเท่านั้นเองครับถ้าเป็นลักษณะตามที่กรมอุตุคาดการณ์นะครับ
ครับครับ อ่าฮะ
ซึ่งก็จะไม่ได้รับผลกระทบเพิ่ม แล้ว แล้วอีกอย่างนะครับเพื่อเตรียมรองรับน้ำก้อนนี้ปัจจุบันที่กรมชลประทานระบายน้ำประมาณ สองพัน เนี่ยก็จะเป็นการลดระดับน้ำหน้าเขื่อนเจ้าพระยาลงนะครับจากเดิมเนี่ยที่
อ๋อ
สิบหกจุดเจ็ด นะครับวันนี้ณปัจจุบันเนี่ยณเวลานี้นะครับ
ครับ ครับผม
ก็เหลือประมาณ สิบหกจุดสามแปด เองลดลดไปต้องเกือบ สี่สิบเซนแล้ว
แสดงว่ารับมือเอาไว้แล้วด้วยแล้วก็แก้ทางเอาไว้แล้วด้วยเพราะว่าถึงแม้ว่าฝนจะตกหนักก็ตามแต่เบื้องต้นเนี่ยมีการพร่องน้ำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
นะครับ ครับเตรียมไว้แล้วครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับแสดงว่าวันที่แปดไม่ต้องวิกฤตหรือว่าน่ากลัวอย่างที่คิด
อ่าไม่ต้องไม่ต้องกังวลมากครับไม่ต้องกังวลครับครับครับ
ครับผมแสดงว่าประชาชนฟังแบบนี้แล้วสบายใจนะครับเพราะวันนี้คุณเลิศชัยศรีอนันต์ผู้อำนวยการสำนักบริหารจัดการน้ำและอุทกวิทยากรมชลประทานบอกเองต้องขอขอบพระคุณท่านมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับครับครับสวัสดีครับ